สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์เด้อครับผมเอาคลิปนี้ครับพี่น้องเนาะ กับมีหลายเซียนหลายอาจารย์ครับผมที่เก่ามาเชียร์เอามาลงให้พี่น้อง เอฟ ซี เบิงพร้อมกับ แนวทางที่พี่น้อง เอฟ ซี สอบถามมาครับผมอย่างเช่นเลขของปู่ไชยวานจังซี่ครับผม เดี๋ยวเอามาลงให้อีกทีนึงได้อครับพี่น้องเนาะน้ำเชียร์ก็ลงไปแล้วครับเดี๋ยวก็มีเลขของ อาจารย์อีกหลายๆเซียนครับผมเอามาสรุปให้พี่น้อง เอฟ ซี เบิงบ่ว่าจะเป็นแนวทางเลขบนแม่นๆครับผม รวมไปถึงเลขปู่ อาจารย์พ่อทั้งสี่ครับพี่น้องเนาะ ปู่พิษณุโลกครับผม ปู่วัดป่าครับพี่น้องแล้วก็รวมไปถึงชุดสรุป ให้พี่น้องที่ได้เบิ่งเป็นน้ำกัน เอา ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังก็มาเชียร์กะขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีเด้อครับผมครับถูกหวยเรื่องเงินไปน้ำกันแล้วก็ขอขอบพระคุณ กราบขอบพระคุณปู่และก็ทุกๆเซียนทุกๆอาจารย์ครับผม สำหรับแนวทางตัวเลขที่ให้เก่ามาเชียร์ได้นำเสนอสู่พี่น้อง เอฟ ซี ครับ เอา ไปเบิ่งกันเลยครับพี่น้องเนาะค่อยๆพิจารณาเบิ่งไปนำกัน ถ้าว่ามาตามสูตรตามที่เพิ่นได้คำนวณก็เต็มๆแล้วครับพี่น้องในชุดนี้ไปรับชมรับฟังกันเลยครับ เอาครับพี่น้องครับผมนี่คือเลขปู่ไชยวานเด้อครับผมครับปู่ไชยวานว่างหันปูได้หาสอง หมดก้อนทัดไปก็ได้สามเจ็ดครับผม เขามาต่อเนื่องครับพี่น้องเนาะ งวดนี้ได้บนศูนย์ห้ากับศูนย์เก้าล่างได้ แปดสามกับสี่ศูนย์ครับ ส่วนสามตัวมีสามศูนย์ห้า ห้าศูนย์ห้านี่แหละครับผม เลขปู่ไชยวานครับพี่น้องครับ เอาแคปไปเบิ้งได้ครับผม เอฟ ซี หลายท่าน สอบถามมาครับ เลขปู่ไชยวานครับ ศูนย์ห้าเน้นๆครับผมบน แปดสามเน้นๆล่าง บนล่างไปเลยครับพี่น้องเนาะกันบนล่างไปเลยครับ อาจารย์พรครับพี่น้องเนาะให้เลขบนไปก็มาเชียร์กับมานำเสนอเลขล่างต่อครับผมนี่ เพิ่นให้สิบล่างสามกับเก้าหน่วยล่างสาม สามสามและเก้าสามดับล่างหกกับห้าครับผมครับเบิ่งเป็นแนวทางครับพี่น้องหกกับห้าดังมาก ครับ จะเสียโอกาสครับพี่น้องเนาะเพิ่นก็ว่ากันตามสูตรของเพิ่นครับ ผู้หนึ่งดับผู้หนึ่งเด่นครับผมนี่ เลขอาจารย์พรครับ สามสามและเก้าสาม เก้าสามกระดังนะครับผมสามสามกระดังครับผม เลข สามสามก็รู้กันดีครับพี่น้องเนาะก็มาชวนกับคำนวณของเพิ่น อันนี้เป็นเลขบนนะครับผมนี่ที่ลงไปแล้ว เก้าสามเก้าสองสามสามสามสองนี่ครับอาจารย์พร ลอตเตอรี่เพิ่นก็จัดไว้หลายอยู่ครับพี่น้องเนาะ เก้าสาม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 สอง ปู่พิษณุโลกครับพี่น้องนานๆปู่จะมาได้อครับผม บ่อยากให้พี่น้องซี่เสียโอกาสครับผม นี่ครับ ปู่พิษณุโลก สามหกสาม ตัดเลนน้ำครับพี่น้องเนาะ สามหกสาม สี่หนึ่งหกครับ หกสามหนึ่งหกสี่หก สามสามครับผม ล่างสี่เก้าเม็ดเดียว ปู่พิษณุโลกครับผม ปู่วัดป่าอุดรครับผมครับ ปู่ว่า ไป ตามลาวไปไทยน้ำครับพี่น้องเนาะ นี่ครับผมสามสามเจ็ด ลองเบิ่งครับผม สามสามเจ็ด ปู่วัดป่าอุดรครับผม เลขถูกปู เอามาทบทวนครับพี่น้องเนาะปู่ศรีสะเกษที่เขามาเชื่อว่าบนอ่าบนต้องมาครับผมบนต้องมาหนึ่งตัว สี่ห้าศูนย์หนึ่ง เอามาเทียบใส่กับสามสำนักมาครบบนที่เขามาเชียร์มาลง ศูนย์สามสี่หก อันนี้ เลขชุดที่ว่า สามสำนักมาครบบนเพิ่นชนกันเด้อครับผม ก็มี อาจารย์แกลงครับผมเซียนเขาใหญ่ ผู้ใหญ่ใจดี ชนศูนย์สามสี่หกครับถ้าบ่ออกเบิ่นออกหามกับจิตนี่แหละครับพี่น้องเนาะสองตัวสิ ประมาณนี้นะครับผมศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์หก สามหก สี่หก และสี่สามครับ นี่นะครับ อันนี้บนอย่างเดียวเด้อครับพี่น้องบนอย่างเดียว สี่ห้าศูนย์หนึ่งต้องมีครับพี่น้องเนาะ ก็สิรุดก็สิมารุดงวดนี้ก็สิ เกินไปครับพี่น้องเนาะจักสิว่าจังไดครับผมเพราะว่าไล่เบิ่งมาแล้วสี่ตัวพิเศษปู่ศรีสะเกษต้องติดมาหนึ่งตัวบนครับ สี่ห้าศูนย์หนึ่ง อันนี้บ่ได้เว้าแบบ บ่มีข้อมูลนะครับผมนี่ เรื่องจริงครับผมต้องติดมาหนึ่งตัว แล้วก็สิบ่ค่อยไปหลักร้อยพร้อม สี่ห้าศูนย์หนึ่ง นี่นะครับ ถ้าติดสี่ติดห้าติดศูนย์ติดหนึ่งก็จะมี นี่แหละครับผมหกคู่ ที่ประกายครับพี่น้องเนาะ เลขบนเพิ่นเพิ่นให้แต่เลขบนนะครับผมนี่ เลขล่างเพิ่นซื้อตัวเดียวคือห้าแปด เลขบนเพิ่นมีหกหนึ่งหกห้าหกเก้าศูนย์ห้าครับ สามหกเก้าแปดหกหนึ่งครับพี่น้องเนาะสามตัวของเพิ่น เลขพ่อร้องกับแม่ไม่ออกนามครับ พ่อร้องกับเลขวิ่งเดินดีครับผมสี่กับหา แม่ไม่ออกน้ำกับวิ่งเดินดีคือกันสามกับแปด สี่สามสี่แปดห้าสามห้าแปดอันนี้เป็นบนรางนะครับผมครับ การพลาดครับพี่น้องเนาะ สามหกสามเจ็ดแปดหกแปดเจ็ดถ้าเกิดว่าเลขสี่กับหาพอหลองบ่มาครับผม นี่แหละครับเอามาฝากพี่น้อง เอฟ ซี เด้อครับผมครับพิจารณาเบิ้งครับ แนวทางตัวเลข เอาครับพี่น้องครับผมก็อยากฝากถึงพี่น้อง เอฟ ซี ที่เพิ่นไล่มาก็มีเด้อครับผมไล่มาครับโทรมาก็มีว่าบ่เห็นคลิป บ่เห็นคลิปเก่ามาเชียร์บ่เห็นคลิปน้ำเชียร์ครับผมครับ อ่าขอแจ้งว่า ช่องหลักจริงๆช่องทางที่เบิ่งได้ก็คือนี่แหละครับพี่น้องเนาะทาง YouTube อย่างเดียวครับผม YouTube อย่างเดียวครับเพราะว่าไปสอบถามแล้วเพิ่นเบิ่งมาจากช่องทางอื่นครับ แล้ว ช่องทางอื่นเก่ามาเชียร์น้ำเชียร์ก็บ่ได้ตั้งขึ้นมาครับผมครับ มีการใช้สื่อที่เหมือนกันโปรไฟล์เหมือนกันครับผม แล้วก็เอาคลิป ไปลงครับพี่น้องเนาะ จากช่องทางอื่นนะครับผมจากเพจจากหยังจังซี่ครับผม พอวันดีขึ้นดี เพิ่นบ่เอาไปลงสิครับพี่น้องเนาะหมายถึงคนที่ไปตั้งช่องเลียนแบบนะบ่เอาไปลงก็สิบ่เห็นคลิปครับผมบัดนี้ครับ นี่แหละครับพี่น้องเนาะ พอถามไปก็สิงงคือเก่าว่าเอาก็ยังเป็นหน้าน้ำเชี่ยซื้อน้ำเชี่ยอยู่แม่นครับผมแต่ว่า เพิ่นเอาไปตั้งเองครับพี่น้องเนาะคนที่แอบอ้างนะครับผมเพิ่นเอาไปตั้งเองครับ เพราะฉะนั้นก็ ถ้าพี่น้องที่มีญาติหรือว่าจังใดก็ฝากแน่ๆครับผมฝากแชร์ให้เพิ่นแน่ครับจะ ติดตามในทาง YouTube เท่านั้นครับผมครับ บ่ว่าจะเป็นทาง น้ำเชียพารวยคือกันครับ เอา ก็มาเชียร์กะ มาสรุปตัวเลขครับพี่น้องเนาะครับ บ่ว่าจะเป็นที่ท่านได้ลงคลิปแล้วก็เอามาสรุปสายบนให้พี่น้องซี่เบิ่งเพื่อว่าเป็นไปตามที่ คิดไว้เด้อครับผมตามที่บ่แม่นคิดไว้ครับพี่น้องเนาะตามที่เพิ่นคำนวณไว้นี่แหละครับผมครับถือว่าเป็นโชคเป็นลาภไปนำกันครับ เอามาฝากพี่น้อง เอฟ ซี เอาถ่ายคลิปนี้ครับผมก็มาเชียร์กะขออวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีเด้อครับผมบ่ว่าจะเป็น อาจารย์เซียนครับผมผู้ให้เลข แล้วก็พี่น้อง เอฟ ซี ที่ติดตามเข้ามารับชมรับฟัง รวมไปถึงผู้นำเสนอเนี่ยนะครับพี่น้องเนาะมีโชคมีลาภไปนำกัน สิบหกธันวาคมหกสิบแปดเด้อครับผมครับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องเนาะ ครับถ้ามีที่เด็ดจังไดมาด่วนๆ น้ำเชียร์พารวยเก่ามาเชียร์ก็จะ ฝากลงให้พี่น้อง เอฟ ซี ครับผมครับเป็นแนวทางเสียงโศกเสียงดวงเบิง สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ